ในปี สองห้าสี่ศูนย์ ประเทศไทยเราเคยผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมาแล้วนะครับ แต่ว่าในปี สองห้าหกแปด นี้มีคนบอกว่าเรากำลังจะเจอพายุเศรษฐกิจแบบสมบูรณ์แบบที่มันรุนแรงกว่าเดิมนะครับ ไม่ใช่แค่วิกฤตเดียว แต่ว่าหลายวิกฤตกำลังซ้อนทับกันอย่างอันตรายครับ นี่คือรายงานเชิงลึกของพายุเศรษฐกิจที่ซัดเข้าประเทศไทยในเวลานี้นะครับ ทั้งจากแรงภายนอกอย่างภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของอเมริกา แล้วก็แรงภายในที่บาดลึกเกินเยียวยา ทั้งระบบราชการ ท่องเที่ยว แล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้คือวันที่คำสั่งภาษีนำเข้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของโดนัลด์ทรัมป์จะมีผลกับสินค้าไทยนะครับ นี่ไม่ใช่ภาษีทั่วไป แต่ว่ามันคือภาษีตอบโต้ที่ใช้กับประเทศที่ถูกมองว่ากีดกันการค้านะครับ ประเทศไทยโดนเต็มๆ เพราะว่าถูกมองว่ามีดุลการค้าเกินดุลกับสหรัฐสูงมากครับ และการเจรจาในกรุงวอชิงตันก็ยังไม่สามารถลดภาษีลงจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ GDP ไทยปี สองห้าหกแปด อาจจะเหลือเพียง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งออกอาจหดตัวถึง ลบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสูญเสียสะสมมากถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทใน สิบ ปีนะครับ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับ แต่มันคือธุรกิจจริง แรงงานจริง แล้วก็ครอบครัวจริงที่จะเจ็บครับ ภาคยานยนต์เคยเป็นจุดแข็งของประเทศไทยในอาเซียน แต่ว่าตอนนี้ยอดขายลดลงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะตกลงไปต่ำสุดในรอบ สิบห้า ปี จาก หนึ่ง ล้านคันเหลือ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน คันนะครับ ซูซูกิ แล้วก็ซูบารุก็ถอนตัว ตัวแทนจำหน่ายหายไป ห้าสิบ แห่งภายในปีเดียว เนต้าจากจีนก็ปิดสาขากว่าครึ่ง เพราะว่าสภาพคล่องนะครับ นี่ไม่ใช่แค่ยอดขายที่หายไป แต่มันคือแรงงาน ห้าแสน คนที่เสี่ยงจะตกงานนะครับ เมืองแห่งรอยยิ้มกลายเป็นกับดักของการหลอกลวงนะครับ นักท่องเที่ยวทั่วโลกเริ่มบ่นว่าไทยไม่คุ้มค่า ค่าครองชีพก็สูง ระบบสองราคาก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็การหลอกลวงจากแท็กซี่ บัตรเครดิต หรือว่า เอ ที เอ็ม ก็ยังไม่จบครับ รายได้ท่องเที่ยวลดจาก สอง ล้านล้าน เหลือแค่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านล้านนะครับ นักท่องเที่ยวจีนเปลี่ยนไปเที่ยวเวียดนาม กลิ่นกัญชากลายเป็นภาพจำใหม่ในสายตานักท่องเที่ยวบางกลุ่มนะครับถ้าเรายังให้ประสบการณ์ไม่แฟร์กับนักท่องเที่ยวแบบนี้ เราจะเสียไม่ใช่แค่รายได้นะครับ แต่มันคือศรัทธาที่เคยสร้างมากับมือครับ รัฐบาลประกาศว่าไทยจะก้าวสู่ประเทศ เอ ไอ แต่ว่าโครงการเที่ยวคนละครึ่ง มันกลับล่มตั้งแต่นาทีแรก โอ ที พี เข้าไม่ได้ แอปล่ม โรงแรมก็ขึ้นราคาฉวยโอกาสนะครับ ในด้านการลงทุน แม้ว่าจะมี อี อี ซี และก็สิทธิประโยชน์ทางภาษีแต่ว่า เอฟ ดี ไอ ไทยก็อยู่ในอันดับสุดท้ายของอาเซียนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีแผนนะครับ แต่เรานำแผนไปใช้งานจริงไม่ได้ และนั่นแหละครับคือจุดอ่อนที่ลึกที่สุดของระบบราชการไทยในตอนนี้ครับ การแต่งตั้งตามโควต้าหรือว่าพิธีการที่